อยากบอกจังโว๊ย สัตว์ที่เกือบจะเป็นอมตะ มีคำถามหนึ่งที่มนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะอยู่ยุคไหนก็ต้องเคยคิดเหมือนกันว่าทำไมเราต้องแก่ และทำไมสิ่งมีชีวิตถึงหนีความตายไม่ได้ แต่ธรรมชาติชอบซ่อนความลับไว้ในที่ที่เราไม่คิดว่าจะมี และบนโลกใบนี้มีสิ่งมีชีวิตบางชนิดที่ดูเหมือนจะโกงระบบของธรรมชาติได้จริงๆ และวันนี้ช่องอยากบอกจังโว๊ยจะพาไปดูสัตว์ตัวเล็กๆ ที่นักวิทยาศาสตร์บางคนถึงกับเรียกมันว่า ผู้ท้าทายความตาย หรือที่คนทั่วโลกรู้จักในชื่อ แมงกระพรุนอมตะ ความอมตะทางชีววิทยาคืออะไร ก่อนจะไปเข้าเรื่อง มีคำว่าหนึ่งที่ต้องทำความเข้าใจคือ ความอมตะทางชีววิทยา ความอมตะแบบนี้ไม่ได้หมายถึงการอยู่บนโลกแบบไม่มีวันตาย แต่หมายถึงการไม่แก่ ไม่ได้ตายเพราะอายุมากขึ้น และเซลล์ในร่างกายไม่เสื่อมสภาพเหมือนสิ่งมีชีวิตทั่วไป นักวิทยาศาสตร์ศึกษาเรื่องนี้อย่างหนัก เพราะมันอาจเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้มนุษย์ชะลอความแก่ได้ในอนาคต ตั้งแต่การศึกษายีนไปจนถึงการกระตุ้นให้เซลล์ย้อนวัย และความรู้มากมายเหล่านั้นเริ่มต้นจากสัตว์ตัวเล็กๆ ในทะเล ที่ไม่มีใครคิดว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนของวิทยาศาสตร์ ปี 1988 นักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันชื่อคริสเตียน ซัมเมอร์ เดินทางไปที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เพื่อศึกษาแมงกระพรุนหลายชนิด ตอนนั้นเขาเป็นเพียงนักศึกษาปริญญาเอ็กซ์เทิร์นไม่ได้มีเป้าหมายจะค้นพบอะไรยิ่งใหญ่ แต่ระหว่างการเก็บตัวอย่าง เขาพบแมงกระพรุนขนาดเล็กมาก ขนาดยังไม่ถึง 5 มิลลิเมตร ชื่อว่า turritopsis dohrnii ระหว่างที่เขาเลี้ยงมันในห้องแลบ สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เขางงจนถึงกับคิดว่าตัวเองดูผิด แมงกระพรุนตัวผู้ใหญ่ที่ควรจะตายหลังวางไข่ กลับเปลี่ยนรูปร่างกลับไปเป็นโพลิป ซึ่งเป็นระยะเด็กของวงจรชีวิตแมงกระพรุน มันย้อนวัย ย้อนอายุ กลับไปสู่จุดเริ่มต้น ซอมเมอร์ถึงกับบันทึกลงสมุดบันทึกของเขาว่า นี่เป็นสิ่งที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน วงจรชีวิตปกติของแมงกระพรุน เพื่อให้เข้าใจว่าทำไมเรื่องนี้ถึงน่าตกใจ ต้องรู้ก่อนว่าแมงกระพรุนปกติจะมีวงจรชีวิตแบบนี้ 1. เริ่มจากตัวอ่อนที่เรียกว่าแพลนูล่า 2. มันจะไปเกาะตามพื้นใต้ทะเล แล้วกลายเป็นโพลิป เหมือนต้นเสาตัวเล็กๆ 3. เมื่อโพลิปโต มันจะแตกตัวออกมาเป็นแมงกระพรุนตัวเต็มวัยที่เรียกว่าเมดูซ่า จากนั้นเมื่อถึงเวลาผสมพันธุ์ มันก็จะตาย จบวงจรชีวิตเหมือนสิ่งมีชีวิตอื่น แต่ไม่ใช่กับสายพันธุ์ turritopsis dohrnii กลไกย้อนวัย Transdifferentiation นักวิทยาศาสตร์พบว่าเมื่อแมงกระพรุนอมตะเผชิญภาวะเครียด เช่น บาดเจ็บ ขาดอาหาร หรือสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปแบบรุนแรง มันจะเปิดโหมดพิเศษที่สัตว์อื่นบนโลกทำไม่ได้ มันย้อนกลับจากเมดูซ่ากลับไปเป็นโพลิป แบบย้อนวัยทั้งระบบ กระบวนการนี้เรียกว่า transdifferentiation คือการเปลี่ยนชนิดของเซลล์ให้กลับไปเป็นเซลล์อ่อนวัย แล้วค่อยแบ่งตัวเป็นสิ่งมีชีวิตรุ่นใหม่ มันไม่ได้แค่รักษาตัวเอง แต่มันรีเซ็ตอายุเหมือนกดปุ่มเริ่มต้นใหม่ทั้งร่างกาย งานวิจัยของชินคูโบตะ หนึ่งในนักวิจัยที่ศึกษาแมงกระพรุนอมตะมากที่สุด คือชินคูโบตะ จากเกียวโต University ชินคูโบตะใช้เวลามากกว่า 20 ปี ในการเลี้ยงและเฝ้าดูแมงกระพรุนอมตะโดยตรง เขาคือคนที่เห็นมันย้อนวัย ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เยอะมากจนเขาถึงกับบอกว่า ถ้ามนุษย์ทำแบบนี้ได้ โลกคงเปลี่ยนไปตลอดกาล จากการทดลองของเขา บางตัวย้อนวัยได้มากกว่า 10 รอบในเวลาไม่กี่เดือน แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ แม้มันจะย้อนวัยได้ แต่มันก็ยังตายจากการถูกกิน ติดเชื้อ หรือถูกทำลายทางกายภาพได้ ดังนั้นมันจึงเกือบอมตะ แต่ไม่ได้เหนือธรรมชาติแบบสุดโต่ง สัตว์อื่นที่เกือบอมตะเหมือนกัน แมงกระพรุนอมตะไม่ใช่ตัวเดียวที่ดูเหมือนจะชนะความแก่ 1. ไฮดรา สัตว์น้ำจืดตัวเล็ก ที่เซลล์สเต็มเซลล์เยอะมาก และสามารถสร้างตัวใหม่ได้ตลอดทำให้นักวิทยาศาสตร์มองว่ามันไม่แก่เลย ถ้าสภาพแวดล้อมเหมาะสม งานวิจัยของแดเนียล มาร์ติเนส เผยว่าไฮดราไม่มีสัญญาณของความชราเลยแม้แต่น้อย 2. Lobster กุ้ง lobster ไม่ได้ไม่แก่ แต่มันมีเอนไซม์เทโลเมอเรสสูงมากแบบผิดปกติทำให้มันซ่อมแซม DNA ได้เรื่อยๆ และโตใหญ่ขึ้นต่อเนื่อง แทนที่จะเสื่อมสภาพ นักวิทยาศาสตร์บางคนบอกว่า ถ้าไม่ถูกจับหรือถูกกิน มันอาจอยู่ได้นานกว่า 100 ปี สัตว์เหล่านี้แม้จะไม่ได้อมตะทางร่างกาย แต่ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เรียนรู้เรื่องความแก่ และการยืดอายุของเซลล์ได้อย่างมาก สรุปท้ายเรื่อง สุดท้ายแล้ว แมงกระพรุนอมตะไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่เหนือความตาย มันแค่ไม่แก่และรีเซ็ตตัวเองได้แบบที่ทำให้โลกวิทยาศาสตร์ต้องอึ้ง การศึกษามันทำให้มนุษย์ได้เห็นว่า ความแก่ไม่ได้เป็นสิ่งที่หยุดยั้งไม่ได้ มันอาจเป็นเรื่องของเคมี ของเซลล์ และของการรู้ว่าจะเปิดปิดยีนไหน และเรื่องพวกนี้ถูกซ่อนอยู่ในตัวสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก ที่ลอยอยู่ใต้ทะเลเงียบๆ มาโดยตลอด และนี่คือเรื่องของสัตว์ที่เกือบจะเป็นอมตะ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องอยากบอกจังโว๊ย เพราะเรื่องแบบนี้ โว้ย อยากบอกจริงๆ